รถไฟฟ้าอัจฉริยะจีนเป็นทัพหน้าที่กล้าแกร่งบุกตลาดเร็วดุจสายฟ้าแลบ รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะจีนมีแนวโน้มกลายเป็นสินค้าดาวรุ่งที่สะท้อนวิถีชีวิตอนาคตของมวลมนุษยชาติที่เป็นปัจจัยสำคัญไม่ต่างจากโทรศัพท์มือถือที่มวลมหาชนเลือกซื้อใช้ได้ทั่วไปดูจากงานแสดงมอเตอร์โชว์ปารีสเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมานี้รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะจีนก็พาเหรดกันเข้างานเป็นแถวหนำซ้ำรถหรูราคาแพงของหัวเว่ยก็แสดงปาฏิหาริย์รับจองทันทีกว่าหมื่นคันท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้รัฐบาลประเทศผู้ผลิตรถยนต์รายเก่าซึ่งล้วนแต่เป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกตะวันตกต่างพากันตกตื่นทิ้งป้ายการค้าเสรีและลดระดับโลกร้อนกันเป็นแถวหันมาตั้งกำแพงภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจีนโดยสหรัฐอเมริกาตั้งไว้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สหภาพยุโรปตั้งไว้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่รายเก่าเช่นโตโยต้า เบนซ์ ฟอร์ด บี เอ็ม ดับเบิลยู ต่างพากันตกตะลึงปรับตัวไม่ทันสูญเสียตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะให้แก่บริษัทจีนในแทบทุกทวีปจับทางจีนสันติตั้งระพีภากรทัพหน้าที่กล้าแกร่งเร็วดุจสายฟ้าแลบ การพลิกเกมอุตสาหกรรมรถยนต์จากระบบเครื่องยนต์สันดาปภายในมาเป็นระบบขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ไฟฟ้าของจีนและการประสานเข้ากับระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่ล้ำหน้ากว่าใครอื่นทำให้กระบวนการพลิกผันตัวเองจากการเป็นผู้ตามมาเป็นผู้นำอันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางคุณภาพสามารถดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วและอย่างน่าอัศจรรย์สะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของห้วงประวัติศาสตร์ขั้นปัจจุบันที่กำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางที่จีนกำลังมุ่งไปอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ถือว่าเป็นหัวใจของเศรษฐกิจการผลิตของสังคมทันสมัยโยงใยเป็นเครือข่ายครอบคลุมเป็นวงกว้างค้ำจุนการดำรงอยู่ของเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างมั่นคงอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าโดยรวมของสังคมนั้นด้วยในอดีตอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์เจริญเติบโตขึ้นตามการพัฒนาของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโดยเฉพาะการใช้พลังงานฟอสซิลทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติต่อมาเมื่อทุกฝ่ายพากันตระหนักถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อลดภาวะเรือนกระจกจึงได้เกิดฉันทามติปรับแนวการพัฒนาเศรษฐกิจจากการใช้พลังงานฟอสซิลมาเป็นใช้พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งธรรมชาติเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานจากแรงลมและปรับแนวการพัฒนาประเทศไปสู่การพัฒนาแบบสีเขียวอย่างรอบด้านทั้งนี้ทุกประเทศยินดีที่จะเดินหน้าไปสู่อนาคตร่วมกันร่วมนวัตกรรมเทคโนโลยีพลังงานแบบใหม่ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแทนที่พลังงานดั้งเดิมโดยทุกประเทศกำหนดเป้าหมายชัดเจนถึงการลดระดับคาร์บอนให้เป็นศูนย์ภายในกลางศตวรรษนี้บนฐานการขับเคลื่อนของสังคมโลกเช่นนี้จีนได้กำหนดนโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานใหม่อย่างชัดเจนสนับสนุนและส่งเสริมการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบครบวงจร ในที่สุดความพยายามของจีนก็ปรากฏผล บริษัทผู้ผลิตรายสำคัญสำคัญ เกิดขึ้นปานดอกเห็ดในฤดูฝน นำโดย บี วาย ดี ที่ปัจจุบันได้พังงาดขึ้นมาเป็นผู้กำหนดเกมการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะของโลกไปแล้ว ชนิดไม่มีใครคาดถึงโดยเฉพาะบริษัทยักษ์ใหญ่รายเก่าเช่น โตโยต้า เบนซ์ ฟอร์ด บี เอ็ม ดับเบิลยู ต่างพากันตกตะลึงปรับตัวไม่ทัน สูญเสียตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะให้แก่บริษัทจีนในแทบทุกทวีป ปัจจุบันดูเหมือนจะมีเพียงรถยนต์ไฟฟ้าเทสลารายเดียว ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับรถจีน แต่ก็เป็นไปแบบตั้งรับและสูญเสียรังวัดไปเรื่อยๆ รถยนต์พลังงานใหม่จีน มีแนวโน้มครองตลาดโลกอย่างชัดเจนท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้ รัฐบาลประเทศผู้ผลิตรถยนต์รายเก่า ซึ่งล้วนแต่เป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกตะวันตก ต่างพากันแตกตื่น ทิ้งป้ายการค้าเสรีและลดระดับโลกร้อนกันเป็นแถว หันมาตั้งกำแพงภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจีน โดยสหรัฐอเมริกาตั้งไว้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สหภาพยุโรปตั้งไว้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยหวังว่าจะสามารถยันการรุกของรถจีนได้ ซึ่งคงจะผิดหวังแน่เพราะดูจากงานแสดงมอเตอร์โชว์ปารีสที่เปิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี้ รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะจีนก็พาเหรดกันเข้างานเป็นแถว หนำซ้ำรถหรูราคาแพงของหัวเว่ยก็แสดงปาฏิหาริย์รับจองทันทีกว่าหมื่นคัน ผลิตภัณฑ์สะท้อนอนาคตของจีนช่างโดนใจผู้บริโภคอะไรเช่นนี้ ปัจจุบันอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะปักหลักมั่นแล้วในตลาดจีน คนจีนนิยมซื้อรถแบรนด์จีนมากขึ้นและเป็นส่วนใหญ่ทำให้บริษัทรถยนต์จีนสามารถเดินหน้าสู่ตลาดโลกได้อย่างมั่นใจ ด้วยกลยุทธ์การตลาดและการลงทุนที่หาคู่แข่งได้ยาก ยกเว้นบริษัทจีนด้วยกัน เช่นการตั้งโรงงานผลิตในกลุ่มประเทศอาเซียน ยุโรปเม็กซิโก ควบคู่ไปกับการทำตลาดแบบถึงลูกถึงคน ถือเอาความพึงพอใจของผู้บริโภคเป็นตัวตั้ง รถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะจีนจึงมีแนวโน้มกลายเป็นสินค้าดาวรุ่ง ที่สะท้อนวิถีชีวิตอนาคตของมวลมนุษยชาติ ที่เป็นปัจจัยจำเป็นไม่ต่างจากโทรศัพท์มือถือ ที่มวลมหาชนเลือกซื้อใช้ได้ทั่วไป ไขคำจีน หยงเหมิง กล้าหาญชาญชัย